ตลอดเที่ยว
ตะลุยกิน
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้จ้าเอ๋กับเฮียหมีนะคะ ก็อยู่กันที่งานเกษตรแฟร์บางเขนนะคะ วันนี้นี่เรามาค่อนข้างจะค่ำหน่อยคนข้างหลังก็จะเยอะแบบอลังการขนาดนี้เลยค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครอยากมาแล้วคนน้อยหน่อยก็อาจจะมากลางวันวันนี้วันอาทิตย์ด้วยเนาะ
ใช่ใช่
คนเยอะมหาศาลมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่าจะมีของกินของใช้แล้วก็มีตลาดน้ำอะไรโอ้ยเยอะแยะสัตว์โลกสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวเราไปดูค่ะบรรยากาศว่าจะเป็นยังไงไปเลย ตรงนี้นะคะทุกคนก็เป็นโซน G ค่ะ เป็นโซนครบเครื่องเรื่องอร่อยนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับร้านอาหารที่แบบโด่งดังค่ะ ทุกคนอ่ะแต่ต้นทางตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับมะขามก่อน อันนี้น่าจะเป็นฤดูมะขามแหละ นี่พาไปดู ไม่ต้องไปถึงเพชรบูรณ์อ่ะทุกคนนี่ มีสตรอเบอรี่มีมะขาม มีหลายร้านมากเลยค่ะ แล้วแต่เราจะเลือก มะขามหมูก็มีมะขามหมู นี่ตรงนี้ก็เป็นร้านดังหลาย ๆ ร้านเลยค่ะทุกคนใครนี่ชอบแบบว่า พวกขนมนมเนยอาหารคาวอะไรตรงนี้ร้านดัง ๆ เยอะร้านใหญ่ ๆ เยอะมาก คนเยอะมาก อลังการงานสร้างมากแต่ละร้าน เราแนะนำทุกคนว่าถ้าเกิดว่าอยากมาแบบเย็นๆก็ให้มาตอนหัวค่ำแต่ถ้าอยากให้คนน้อยให้มากลางวัน
ลงมาตรงที่มันมีทางแยกหรือซ้ายหรือขวา
อุ้ย ร้านนี้เป็นเจ้าโปรดของเรา แต่เดี๋ยวเรามาซื้อนะ เราจะเดินผ่านอีกไหม คนเยอะมากเลยเนาะ
งานงานเกษตรที่นี่ก็มีเจ้าดังๆหลายเจ้านะครับ
ใช่ เอ๊ะมันงานมันเริ่มไปหลายวันแล้วเนาะเฮมี่เนาะ
ใช่ใช่
พอดีว่าเรามีเหตุอุบิเหตุนิดหน่อยเลยไม่ได้มาถ่าย นี่นี่ทุกคนร้านนี้ น่ารักตะมุตะมีมากเป็นแบบอาหารขนมไทยค่ะทุกคน เสิร์ฟมาเป็นแบบอย่างนี้
เป็น
หมูหวานเอ๊ะหมูอะไรวะ
หมูทอดนมสด
อืม เราเคยกินแล้วร้านนี้
น่ากินมากครับ
โอ้ยน่ากินน่ะ ตอนนี้เรากำลังดูนะคะ ทุกคนว่าร้านไหนจะเป็นร้านที่ดูโดดเด่นที่สุดในงานเกษตรปีนี้ มันจะมีแบบพระเอกอยู่ร้าน ไม่กี่ร้านหรอก เรากำลังมองหาอยู่ว่าร้านไหนโดดเด่น ร้านนี้อะไรคะ
แซลมอน
เซลใครเอ่ย
แซลมอน
เซลเซลหมีได้ไหม
แซลหมีไม่ได้ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเขิน หอมอะไรก็ไม่รู้เกาลัก
เการัดครับเการัด
ทุกคนเราอยากกินเกาลักมาก
เการัด
เห็นเกาลักไม่ได้แล้วอุ้ย
เจ๊เอ๋นี่ร้านอะไรอ่ะทำไมคนเยอะจัง
ร้านข้าวเกรียบค่ะเฮเด ร้านนี้ขายดีตลอด
ขายดีมากครับร้านนี้
เดี๋ยวเราจะเดินถ่ายก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังจะยังไม่ซื้ออะไร กะละแม เจ้าดังไงกะละแมแม่เก๋
นี่ร้านดังอีกแล้วนี่ร้านดังอีกแล้วซ้ายมือ
ไหน ร้านนี้เป็นร้าน
คิงออโตพุส
ร้านนี้จะเห็นทุกงานเลยนะคะ ใครชอบกินปลาหมึก เนาะ
โอ้ยคนเยอะวันนี้
ใครเป็น ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นโซนที่แบบค่อนข้างร้านค่อนข้างน่ากินเยอะเนาะตรงเนี้ย
ของอันนี้เป็นแบบหัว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 
เออเขาเรียกอะไรอะโซนโซนเด็ดอะ
หัวหัวกะทิหัวปกรณ์
เออโซนเด็ดเลยตรงเนี้ย ใครถ้าใครมานะเนี่ยติดกับโซนมะขามต้องมาเดินโซนนี้นะของน่ากินมาก
โซนเจครับโซนเจ
แล้วก็มันก็จะมีหลายโซนโซนนักศึกษาโซนอะไรอีกเยอะเลย
เอ้เจ้าดังเจ้าดัง
เจ้าดังในตอตอนะคะ
เจ้าดังในต่อต่อครับ แม่แม่อยู่ไหมครับ แม่อยู่อ๋อแม่ไม่อยู่
แม่ไม่อยู่จ้ะหยิบกินได้เลย
แม่ไม่อยู่
แม่ไม่อยู่ นี่หลุดจากโซน G มาก็จะเป็นโซน E นะคะ ทุกคนเป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงหมาแมวอะไรอย่างงี้ โอ้ยน่ารักมาก มันดูแบบดุกดิกดุกดิกอ่ะ แมวเราอาจจะชอบ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงตรงนี้คือมาได้เลย หมาแมวปลาเปอร์นกนึก คนถ้าจะโซน E หลุดออกมาเดินออกมาก็จะเจอโซน D นะคะ เป็นโซนเกี่ยวกับพวกต้นไม้ ใครชอบต้นไม้ต้องมาโซนนี้ แต่ว่ามันก็จะมีของกินประปรายด้วยเนาะ มันไม่ได้ว่ามีแต่ว่าต้นไม้อะไรก็จะมีของใช้แล้วก็มีของกินเสริมอ่ะ
ใช่ใช่
โหยมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย ต้นไม้ อันนี้ต้นอะไรอ่ะ มัดส้ม
เฮ้ยหยุด
ส้มหยด <laughs> มีอาหารอีกแล้วทุกคน
สวัสดีพี่ <laughs>
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
วันนี้ขายดีไหมครับ อุ้ยนี่มีกล้วยไม้ด้วยใช่กล้วยไม้
นี่ใครชอบกล้วยไม้โคนกล้วย อุ้ยน่ารัก
อืม
อันนี้กล้วยไม้เหรอ น้องมีกลิ่นด้วยนะ
อืมกล้วยไม้ด้านในนี่
น้องมีกลิ่นหอมๆอ่อนๆอุ้ยกล้วยไม้นี้แบบเลอะเลย หูใหญ่เท่าฝ่ามือ อันนี้หอมอะไรอ่ะ ต้นแก้ว แก้วพวงดวงใจ กลิ่นหอมมาก ทุกคนจะบอกว่าเขามีบริการด้วยนะ
อ่านี่เขามีบริการด้วยรถเข็น เอ๊ะอะไรอ่ะ
กล้วย
โหนั่นมันใหญ่ยาวขนาดนี้
เรื่องเรื่องกล้วยกล้วยอันนี้กล้วยอะไรอ่ะเขาเขียนไว้บอกปะ เขาไม่บอกนะทุกคนว่ากล้วยอะไรแต่ว่ามันถี่มากเลยอ่ะ นี่ทุกคนเรามาถึงโซนร้านอาหารของนิสิตนะคะเป็นโซนของเจ้าถิ่นค่ะ เจ้าถิ่นงานเกษตรนะคะน้องๆจะขายของกัน น้องๆขายของกันเยอะมากแล้วตรงนี้คนก็ซื้อเยอะมากเลยอ่ะ
มาตรงนี้ไหม
ป้ามีแต่บอกว่าเราอ่อน น้องๆน่ารักตะมุตะมิ
นี่โซนดีนะครับ เชฟเดย์ครับนี่ เชฟเดย์
ร้านนี้แบบอลังการมาก
ขนมเปี๊ยะแม่ปู
ป้ายเด่นมาก ข้างใน
ไส้ใหญ่ไอ้ไส้ใหญ่ไข่ล้นไส้ทะลัก
ไส้ใหญ่
แอนเจนครับนี่
สวัสดีพี่ป้าน
อยู่ล็อกดีหนึ่งหนึ่งสอง ร้านพี่สาวผมเองครับ
ว่าแล้วว่าอุ้ยลูกสาว
ร้านพี่เปิ้ลนี
ลูกสาวสวยข่ึ้น เออ
ค่ะ อันนี้กล่องละร้อยเดียวค่ะ
นี่ครับ ร้านนี้อร่อยมากครับ ออกหลายรายการมากเลยครับครัวคุณต๋อยนี่เป็นไงนี่
ครัวคุณต่อยเป็นหลัก
ร้อนๆเลยกินแล้วแบบ
ฮะ
ไปกินร้อนๆเลยเดี๋ยวลวกปาก
ไม่เป็นไร
นี่อันนี้เมนูใหม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่มีหลายเมนูเลยครับ
ชอบเราอ่ะกินไส้เห็ดไส้ป่า
นี่
ละแม่จ้า
ละแม่นี่
ร้อนเลยอ่ะ
นี่น่ากินมากครับ ละแมครับ จิลแอนเจนครับจิลแอนเจน
นี่ ทุกคนจะบอกว่าร้านเขาอ่ะมีเครื่องอบร้อนๆเลยนะ
นี่
มันยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
นี่อบเขาออกกันใหม่ๆนะครับ
ไม่รู้อ่ะ ร้านนี้ใครชอบใครชอบกินปั้นถิบนะคะ
กะละแม
ร้านนี้ห้ามพลาด
เรานี้อยู่ดี
อันนี้ให้เราชิมเหรอ
ดีหนึ่งหนึ่งสอง
เชฟหมีกินไม่ได้เหรอ แล้วใส่เหล็กกับมัน
นี่นี่นี่ หม่อมถนัดเส ชวนชิม
อืม ทุกคนคะ จะบอกว่าร้านเนี่ยอยู่โซนดีนะถ้าเกิดว่าใครอยากกินปั้นสิบที่แสนอร่อยเนี่ย โซนดีโซนดี
นี่ปัน ปันสิบ
ตอนนี้
จิลแอนเจครับ พี่พี่เปิ้ลเขาบริหารงานนะครับ ร้านพี่หนิงอยู่
ขนม
ล็อกอะไรอ่ะ
ขนมครก ขนมครกเศรษฐี
เจ็ดสิบเจ็ด
อันนี้เขาทำมาจากแป้งอะไรใส่หน้าธัญพืชนะทุกคนแบบอร่อยแล้วก็แบบไม่อ้วน ร้านเขาจะแบบไอ้อันนี้อยากกินนะ
บัวลอย
นี่ทุกคน ดูจากโซนดีตรงนี้มาก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรนะคะนี่เห็นปะ เขาเรียกอะไรนะ แบบพวกอุตสาหกรรม อะไรอย่างนี้เนอะ
อืมพวกรถไถนา
เออเราไม่รู้เราเรียกภาษาเขาถูกไหม
รถ ดำนาครับ
แต่ว่าเราออกมาค่อนข้างจะค่ำแล้วเรามาถึงตรงนี้สองทุ่มกว่าแล้วตรงเนี้ยเขาจะปิดไปเยอะแต่จริงๆเขาจะโชว์พวกอุปกรณ์การทำนาทำสวนทำอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ
หญ้า
เออสมัยใหม่เนาะเดี๋ยวนี้
แล้วนั่นน่ะแล้วรถอะไรอ่ะ
เหมือนแบบว่าทุกคนเหมือนขับรถเล่น
อ๋อ อันนี้นี่เป็นรถตัดหญ้านั่งขับแบบโฟวิน
เออเหมือนเราสนุกไปด้วยตัดหญ้าไปด้วยสนุกไปด้วย
เฉพาะในงานแสนห้าห้า
เนาะ
ตอนนั้นสองห้าห้าแสนนะครับ
แสนนะครับ
ที่ที่ ชิบูย่าครับแยกชิบูแยก
เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
แยกชิบูย่า
ทำไมทุกคนเยอะขนาดนี้ คนเยอะมาก
แยก แยกชิบูย่า
ตรงนี้ก็เป็นโซนซีนะคะทุกคน ข้ามถนนแยกอันว้าวุ่นเมื่อกี้นี้ข้ามมาก็จะเป็นโซนซีตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆตลาดตลาดน้ำเนาะข้างในไอ้เขาเรียกตลาดน้ำมาข้างในอ่ะ
เครื่องประดับ ข้างในเป็นตลาดน้ำ
ใช่เป็นของกินมีที่นั่งกินด้วย
แม่ตลาดน้ำเห็นเขาบอก
อันนี้คือเป็นพวก
ของใช้เครื่องประดับ
ของใช้
กระโปรงกระเป๋า
นี่ทุกคนเราก็เดินเข้ามาถึงโซน บี แล้วนะคะเป็นโซนตลาดน้ำเกษตร เห็นก็ว่าจะมีตลาดน้ำกี่ที่นะเฮนหนี
แปดตลาดน้ำ
ใช่ตลาดน้ำน่าเดินมากเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศของกินเยอะ
ใช่ป่ะแปดหรือเปล่า
ใช่ แปดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่า
คนเยอะมากทางเข้านี้ก็จะปาตะโกเฮียก๊อฟกันเลยครับ
แล้วแม่ก็ ก็แล้วแม่
นี่นี่นี่ซ้ายมือ
อุ้ย เขาดูโอเคขึ้นเขาดูโปร่งทุกคน ปีนี้จัดได้โอเค เนาะเหมือนแบบระเบิด เหมือนระเบิดทางครับ หวาน
อืมน่ากินมากครับ
อุ๊ย น่ากินมาก
โอ้โห อ๋อร้านนี้คนเยอะแล้ว
กินเปล่า
เอ้อันนี้เป็นโซนตลาดน้ำแม่พลอยครับ
มีดนตรีให้ฟังด้วย
แม่พลอย ได้อะไรมาบ้างเนี่ยโอ้โหเต็มไม้เต็มมือ
ไม่ได้ มีกฎว่าห้ามซื้อของเยอะ
เพราะอะไร
เพราะว่าขี้เกียจถือ เราไม่ได้เอารถเข็นมาไง นี่ทะลุมิติออกมาที่โซน เอ ค่ะทุกคนโซนรอบสระพระพิรุณ
อืม โซนนี้มีประดับไฟด้วย
รอบสระ
คนจะเดินรอบนี้นะครับ
อากาศเย็นด้วยนะเพราะว่าอยู่ใกล้สระ
เดินรอบนึงก็เมื่อยครับ
นั่นน่ะสิเราจะเดินรอบสระใช่ไหม
โอเค ไปครับเราจะพาไปดูมีอะไรกินบ้าง นี่มีอะไรเนี่ยนี่ร้านอะไรอ่ะ ซูชิ โชคอำนวย
เราได้ของกินมาเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ที่นี่งานเกษตรแฟร์บางเขนเนาะ
ใช่แล้ว
งานจะมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์เลยนะคะทุกคน
ใช่
อย่าลืมตามกันเอง
Can you hear me?
มาเที่ยวแล้วก็ช็อปเยอะๆนะคะ อย่าลืมตามมานะ บ๊ายบาย